จ้า ไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็ม เปลืองปลาร้า ค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้า ปลาร้า ใส่แป้งนัว จักหน่อยหนึ่งโอ้ ไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็ม เปลืองปลาร้า
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
ย่างสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็ม เปลืองปลาร้า ย่างสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้า ปลาร้าบ้อง แกงบ้านๆ แซ่บๆจ้า ใส่ผักกะแยงพร้อม ไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็ม เปลืองปลาร้า
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
หอมหอม ปลาร้าต้มเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้า ปลาร้าต้มหอมหอม ปลาร้าต้มเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้า ปลาร้าถอน ไอ้ลูกไป ย่างสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆ ซิมซิม ก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ ใส่แป้งนัว จักหน่อยหนึ่งโอ้ แย่งสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ
ไม่มันสิบ่เค็มเราเค็มแล้ว
ใส่เกลือใส่ชูรส แซ่บหอมๆ ลาบต้มเองค่ะ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจะ หอม ไอ้ลูกไป เอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอกชูรส รสใส่ที่หลัง ก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆเอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอกชูรส รสใส่ที่หลัง ก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆเอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกหอมๆลาบต้มเองค่ะ ใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอกชูรส รสใส่ที่หลัง ก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆเอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนก ซิมซิม ก็แซ่บค่ะเพื่อนๆแซ่บบ่ ขาดปลาร้าบ่
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
ใส่แป้งนัว จักหน่อยหนึ่งโอ้ ใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอกชูรส ชูรสใส่ที่หลัง ก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆ
แม่ก็สิบ่เข้มเราเข้มแล้ว
ใส่เกลือใส่ชูรส แซ่บบ่ ขาดปลาร้าบ่ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ
เข้มน้ำเจ้า
ใส่แป้งนัว จักหน่อยหนึ่งโอ้ ต้อง แกงบ้านๆ แซ่บๆจ้า ใส่ผักกะแยงพร้อม
ให้เจ้าชิมดู
ค่ะเพื่อนๆผักกะแยงใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้า ปลาร้าแยงสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆโอ้ยหอมหอม
เค็ม
แซ่บแล้วล่ะ เนาะ ใส่ผักกะ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ ต้อง แกงบ้านๆ แซ่บๆจ้า ใส่ผักกะแยงพร้อม
เข้มน้ำเจ้า
ใส่แป้งนัว จักหน่อยหนึ่งโอ้ ทำไม ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็ม เปลืองปลาร้า แยงสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆเอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงหน่อ
ให้เจ้าชิมดู
เอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงหน่อ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ จ้า ค่ะเพื่อนๆผักกะแยงใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้า ปลาร้าหอม ไอ้ลูกไป ย่างสุดท้าย เด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกงหน่อไม้ใส่ ใส่เห็ดหูหนู ใส่ยอดฟันคอ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ แซ่บบ่ ขาดปลาร้าบ่